เออเลยบิน
เขาเรียกว่าเด็กขึ้นหน้า
คุณโดนใบเหลืองไป2ใบแล้วเนี่ย
อันนี้เขาไปด้วยกันไป
ปั๊มลม
วันนี้สึกเต็มร้อย
อิ่มแล้ววางนี่คืออิ่มแล้ว กินไปเรื่อยๆเนี่ยกินไปเล่นไป กินไปเล่นไป เอาช้อนไหมอ่ะ เขาจะกินน้ำป่ะเล่นแล้วไอ้อยากเล่นแล้วไม่กินแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าวกินเนี่ยกินไม่ได้เห็นไหมน้องกินไม่ได้ กินอีกหน่อยนะกินหน่อยนะ กินป่ะ ไม่กินแล้วไม่กินแล้วนะ เมื่อกี้มันหล่นไงวางเมื่อกี้มันหล่นไงน้องวางมันหล่น อุ้ยอุ้ย นั่นแหละคือย่าหยา เอ้ยอย่าขยี้ตาดิขยี้ตาไหมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเช็ดก่อนเช็ดก่อนแป๊บนึงอันนี้ออกก่อน ไปล้างมือลูก
ต้องสบู่ไหมอ่ะต้องอาบน้ำเออเดี๋ยว
วันนี้สึกเต็มร้อย เอาปูใหม่
ติดตามชีวิตหนึ่งวัน
ชีวิตไทย ปั๊มนม
คันป่ะ อันนี้เป่าผมก่อนเป่าผมก่อน เชิญผู้จัดการส่วนตัวคุณนะคะ คุณร้อนใช่ไหมคะ
แก้วดึงขึ้นแล้วเขาดึงลง เซ็กซี่
ดูน้องดูน้อง
โอ้ยอย่าดูน้องด้วย
คุณทำผมทรงอะไรคะวันนี้คุณได้อยากคะ ไว้หน้ามาดีกว่านะคะเพราะว่าทำให้หน้าคุณดูกลมนะคะ
เด็กกันอ่ะ
โอเค ตบมือตบมือ โอ้เก่งจังเลย อาชี
เล่นเกมไหนได้ไหมนะ
ไม่อยากชอบกินยูนิฟยูนิฟสีม่วงใช่ไหม อันนี้อ่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ชอบกินแครอทม่วงเนาะ มา มา เอาเลยมาเลยมาตามเข้าเจ้ามา
เอามือพาดปากเอา
อ่ะมา ถ่ายตอนนี้
อย่าขึ้นดิอย่าขึ้น
ถ่ายตอนนี้นะถ่ายตอนนี้ไม่นั่งเลยนะ
ก็แม่เขา แย่งกับหลานนั่ง
ในภูมิประเทศที่มีต้นไม้ใหญ่ไม่กี่ต้น น่าแปลกใจที่พบลิงได้ แต่ลิงพาทาสไม่เหมือนลิงชนิดอื่น
ไปใช่ไหมคะ ปึ๊บ อันนี้ก็ไปด้วยกันไป ได้เหรอ เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา โอ้ยเนาะ
No God!
เสื้อตา
อะไรครับหนู หนูเป็นไร
เป็นไร
แม่มา5 นาทีแม่มา5แม่มา อยากให้มา มาแล้ว
เรียกแม่ มาแม่ซื้อขนมมาให้ นี่ไงแม่ซื้อขนมมาให้หนูนี่ไง จะเสร็จแล้ว ดีใจมาก โอ้ย โต๊ะยังไม่ถึ
ว่าแล้วโต๊ะยังไม่ทันเข้าเลยพ่อ
ไงบ้าง
โอ้ยระวัง
ทำงานใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยทำไมวันนี้ผมสวยจังเลยอ่ะ จ้าสวัสดีครับกุ้งสวัสดีครับ
สวัสดี
ผมสวยจังเลย เอ้ยไอ้จริงพูดเก่งแล้วนะเราอ่ะ
เนี่ย
อ๋อไม่เอาไปเดี๋ยวแม่มา
เดี๋ยวแม่มาแป๊บนึง เก็บน้ำก่อนเดี๋ยวแม่มา
ค่อยๆลูกค่อย
ไปหาตาตาหาย เอาอะไรเอาอะไรบอกแม่ดีๆบอกแม่ดีๆบอกดีๆไหนบอกแม่สิคะ จ้าแม่ไม่รู้ว่าจ้าคืออะไร
I love to ride my bicycle. I love to feel the wind in my hair. When I go over a bump, I feel it on my rump, but I'm riding so I don't care. I love to ride my bicycle. I sure do love to explore. Sometimes I swallow bugs or get covered in mud, but I'm riding so I can't wait for more. Sometimes I fall and scrape my knee, but it doesn't bother me as long as I can see and ride. I love to ride my bicycle, put on my helmet and go. Rain or shine, it's always on my mind. I've even tried riding in the snow. Sometimes I fall and scrape my knee, but it doesn't bother me.
ส่งจุ๊บเลยส่งจุ๊บให้กดรูปเลย
As long as I can see and ride.
เดี๋ยวกิน
โอ้โห
ยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานให้ลูกอ่ะ เอ้ยเบบอย เบบอย
มา
พี่ต้าทำไม พี่ต้าทำไมพี่ต้าทำไม
Nobody knows where I may go. All I know is I'm going far. I'm going far. I'm going far.